คุณรู้หรือเปล่าครับว่าผ่อนบ้าน 30 ปีเนี่ยคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นอีกนะครับ เงินต้น 1 ล้านบาทเนี่ยคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยประมาณ1ล้าน1แสนถึง1ล้าน5แสนบาทนะครับ ผมเลยอยากจะแชร์ 3 วิธีที่จะช่วยคุณผ่อนบ้านหมดเร็วขึ้น และไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงขนาดนั้นครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ 1. รีไฟแนนซ์บ้านทุกๆ 3 ปีครับ เพราะดอกเบี้ยในช่วง 3 ปีแรกของธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3%กว่าๆซึ่งถูกกว่าดอกเบี้ยในช่วง 4 ปีจนถึงสิ้นสุดสัญญาที่อยู่ที่ประมาณ 7%ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรีไฟแนนซ์บ้านทุกๆ 3 ปี คุณก็จะได้ดอกเบี้ยถูกกว่า ระยะเวลาในการผ่อนจากเดิม 30 ปีเนี่ยจะลดลงเหลือประมาณ 20 ปีครับ เงินต้น 1 ล้านบาทที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่ประมาณ1ล้าน1แสนถึง1ล้าน5แสนก็จะจ่ายดอกเบี้ยลดลงเหลือประมาณ6แสนถึง8แสนบาทครับ 2. ผ่อนต่อเดือนเพิ่มขึ้นครับ ถ้าคุณเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือมีคนมาช่วยผ่อนบ้าน แนะนำให้คุณผ่อนเพิ่มขึ้น เพราะถ้าคุณผ่อนเพิ่มขึ้นได้ 1 เท่าตัว จะทำให้จากเดิมที่คุณต้องผ่อน 30 ปี ลดลงเหลือเพียงแค่ 10 ปีครับ 3. โปะครับ ถ้าคุณได้เงินโบนัสหรือเงินพิเศษอื่นๆ แล้วนำมาโปะบ้าน ยิ่งคุณโปะบ้านได้มากเท่าไหร่ ระยะเวลาในการผ่อนก็ยิ่งจะลดลงไปมากเท่านั้นครับ และ 4 คือการนำทั้ง 3 วิธีมารวมกันครับ ทั้งการรีไฟแนนซ์บ้านทุกๆ 3 ปี การผ่อนต่อเดือนเพิ่มขึ้น และการโปะเมื่อมีรายรับพิเศษครับ คนที่ผมรู้จักใช้การผ่อนบ้าน 3 วิธีนี้ จากเดิมที่ต้องผ่อน 30 ปี ให้หมดภายใน 7-8 ปีได้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ